สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นี้ครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมาคาแรชฟอร์ดนะครับนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการถามนั่นแหละว่าภาษากายของนักเตะในเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะฮะมันคือการถอดใจหรือเปล่าหรือว่าไม่สู้หรือเปล่านะครับแรชฟอร์ดบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ครับสิ่งที่มีการพูดถึงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะซึ่งทุกคนเนี่ยพยายามที่จะทำงานอย่างหนักพยายามกลับเข้าสู่เกมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ไงนะฮะพยายามจนถึงที่สุดแล้วนะครับพยายาม pressing พยายามเล่นเกมรุกนะครับตัดเกมเล่นเกมรับต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จนะฮะก็คือ Liverpool ดีกว่านะครับไม่ได้แบบถอดใจหรืออย่างที่ทุกคนเข้าใจกันแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับแรชฟอร์ดก็บอกเหมือนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยยัง support บรูโน่ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเกี่ยวกับบรูโน่เรื่องของภาษากายมีสื่อดังๆเล่นข่าวว่านักเตะแมนยูไม่พอใจแต่ว่าแรชฟอร์ดบอกว่าบรูโน่เนี่ยยังคือผู้นำนะแล้วก็ผมเนี่ยไม่มีสิ่งแย่ๆที่จะพูดถึงบรูโน่ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใคร perfect หรือว่าไม่มีใครเคยถูกต้องเสมอไปนะฮะก็คือมันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วในแต่ละบุคคลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แพ้ด้วยกันนะครับแล้วก็ชนะก็ชนะด้วยกันนะฮะแล้วก็รวมไปถึงผมเองเนี่ยก็สนับสนุนบรูโน่แล้วก็หนุนหลังบรูโน่แบบเต็ม 100% นะครับนี่คือสิ่งที่แรชฟอร์ดให้สัมภาษณ์มานะฮะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงกันบ้างมีประเด็นอะไรอย่างไรที่น่าสนใจกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของการจัด11ตัวจริงก่อนเกมนะครับในเกมคืนนี้ตี 3นะฮะอย่าพลาดชมแล้วกันเรื่องของ11ตัวจริงครับดูเหมือนว่าก็ยังคงในรายของเดวิดกาที่เป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับแนวรับเนี่ยนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบ็คขวาเนี่ยจากดาโลเป็นวันวิซาก้านะครับส่วนอีก3แนวรับเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นหน้าตาเดิมนะครับก็คือวารานมาร์ติเนสแล้วก็ลุคชอนะฮะถ้าเกิดแบบเทนฮากแบบว่าเน้นๆเลยโดยที่ไม่ติดประมาทนะครับก็ใช้ชุดหลักไปก่อนถึงแม้ว่าฟอร์มนัดล่าสุดจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าพวกเขาเหล่านี้คือแนวรับชุดหลักที่ดูที่จะโอเคที่สุดนะครับนี่คือวารานมาร์ติเนสลุคชอนะแต่ในมุมมองของผมเนี่ยทั้ง3คนก็ถือว่าโอเคได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยถือว่าโอเคละสำหรับผมนะส่วนตัวของผมนะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยก็คือไทเลมาเลเซียนะฮะถ้าเกิดแบบมีโอกาสลงเล่นก็ลองสลับเปลี่ยนหมุนเวียนดูบ้างนะครับก็นี่คือมุมมองผมเกี่ยวกับแนวรับวันบิซาก้าเนี่ยจริงๆผมอยากให้ลงเล่นตั้งแต่เกมพบกับ Liverpool แล้วนะฮะอันนี้ก็น่าจะไม่พลาดลงสนามนะครับส่วนกองกลางนะครับก็ถ้าเอาแบบเหมือนเดิมเนี่ยก็คือคาซิเมโร่เฟสแล้วก็บรูโน่นั่นแหละแต่ในมุมมองผม ก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับถ้าเกิดบรูโน่ไหวคาซิเมโร่ไหวนะครับก็ลงเล่นเป็นตัวจริงกันไปนะครับแต่ในตำแหน่งของเฟร็ดเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีอยากมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยอาจจะเป็นซาบิเซอร์ไหมนะครับที่พร้อมลงสนามก็ลงมาหรืออาจจะเป็นพวกบรรดาดาวรุ่งเสี่ยงไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะนี่คือกองกลางนะที่ MEN คาดการณ์กันออกมาแล้วก็ในมุมมองของผมด้วยนะครับส่วนเกมรุกนะครับก็มีอันโตนี่แรชฟอร์ดแล้วก็เจดอนซานโชตามรายงานจาก MEN นะครับซึ่งถึงแม้ว่ามาร์เซียลกลับมาลงซ้อมได้แล้วแต่ว่าเทนฮากก็แจ้งแบบชัดเจนนะว่ายังไม่พร้อมลงสนามแบบเต็มกำลังนะฮะส่วนแนวรุกเนี่ยผมมองว่าแอนโทนีน่าจะออกนะครับแล้วก็เป็นกานาโชเข้ามาแล้วก็มีแรชฟอร์ดนี่แหละเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็เจดอนซานโชน่าจะมาคือเอาตรงๆเนี่ยก็คือผมว่า3แนวรุกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นกานาโชซานโชแล้วก็แรชฟอร์ดค่อนข้างสูงมากๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์ย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์เฉยๆส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนข้อมูลจาก MEN เพิ่มเติมกันนะครับก็ MEN เนี่ยได้มีการปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับนักเตะที่มีการลงซ้อมก่อนเกมนะครับมีใครบ้างที่มีการ confirm กันออกมาแล้วมันก็สามารถเชื่อมโยงไปที่ทัพนักเตะที่เราเนี่ยจะพบกับเรอัล เบติสได้ด้วยนะครับโดยที่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมี4คนนะครับก็คือเดวิดกา มัตแลนทอมฮีตันนาธานบิชอปนะครับแนวรับประกอบไปด้วยดาโลลินเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับมาเลเซียมาตินีสลุคชอวารานวันวิสากาเบดอนวิลเลียมนะครับกองกลางเนี่ยก็มีคาซิเมโร่มีแม็กโทมินีมีเฟร็ดมีบรูโน่มีคอบบี้ไมนูซีดานอิกบาวนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็มีเอลองกากานาโชฟากุนโดแอนโทนีซานโชแรดฟอร์ดเวคคอนแล้วก็มาร์เซียลนะฮะในรายของดาวรุ่งบางรายอย่างเช่นพวกอีลองกานะฮะฟากุนโดอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสในเกมนั้นนี้ก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพการเล่นในตอนนั้นนะครับหรือว่าโมเมนตัมของเกมในตอนนั้นด้วยถ้าเกิดแมนยูผ่อนคลายเนี่ยก็อาจจะได้เห็นดาวรุ่งลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดแบบตึงเครียดนะฮะยิงประตูไม่ได้ก็น่าจะเน้นกันหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเรื่องของภาพการฝึกซ้อมกันบ้างก็จะมีทัพนักเตะติวเข้มก่อนแข่งเป็นประจำนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะเทนฮากก็จ้องมองไม่หยุดนะครับต้องเข้มกันหน่อยช่วงนี้เพราะว่าโดนจัดหนักมานะครับนี่พวกบรรดาดาวรุ่งคอบบี้ไบนูแล้วก็คนด้านหลังที่เห็นภาพบางๆเนี่ยก็คือมาร์ซิยาลนะครับลงซ้อมได้แล้วแต่มันยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่นะฮะสตีฟแมคคลาเรนนะครับก็ควบคุมการฝึกซ้อมตามปกตินะครับเบื้องต้นประมาณนี้เรื่องของภาพการฝึกซ้อมแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยไปดูเพิ่มเติมกันได้ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับมีมาให้รับชมเหมือนกันส่วนเรื่องของการเทคโอเวอร์ครับก็ตอนนี้มีหลายๆสื่อในอังกฤษเล่นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าตอนนี้เตรียมที่จะมีการขยับไปอีกขั้นหนึ่งเรื่องของการเทคโอเวอร์หรือว่าการพูดคุยการซื้อสโมสรนั่นเองนะครับมีการระบุออกมานะครับว่า ขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยในการเทคโอเวอร์หรือว่าข้อตกลงทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้ภายในสิ้นเดือนนี้เลยนะครับถือว่าเร็วมากๆนะสิ้นเดือนนี้นะฮะก็บางสโมสรเนี่ยใช้เวลาแบบเป็นปีก็มีนะครับบางสโมสรก็เร็วนะฮะสำหรับแมนยูเนี่ยผมว่าเร็วนะในการพูดคุยกันนะครับที่บอกว่ามันเร็วเนี่ยเนื่องจากว่าการใช้เม็ดเงินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จบกันได้แบบเร็วแบบนี้มันก็โหถือว่าเร็วนะจริงๆแล้วเนี่ยการพูดคุยเม็ดเงินมหาศาลแบบนี้มันต้องใช้เวลาละเอียดหน่อยนะครับนานพอสมควรคือสื่อเนี่ยนะครับพวก Daily Mail พวกสื่ออังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้น่าจะเสร็จสิ้นนะครับหรือว่าสิ้นเดือนนี้แต่ว่ามุมมองผมเนี่ยผมว่าน่าจะยืดมากกว่านี้นะฮะน่าจะไม่จบในช่วงสิ้นเดือนนี้ในมุมมองผมเฉยๆนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยไหนจะตระกูลเกลเซอร์จะมีความลังเลนู่นนี่นั่นอีกนะครับเล่นแง่อีกดึงเชิงอีกนะฮะผมว่าต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับในการตกลงดีลกันหรือว่าจบดีลกันนะครับข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับก็มีการคาดว่าผู้ที่สนใจซื้อเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีการเงินหมุนเวียนภายในสโมสรนะครับที่ต้องปิดเป็นความลับนะเมื่อคุณเนี่ยได้รับทราบนะฮะแล้วก็เรื่องของการทำหน้าที่ของทีมงานแมวมองนะครับทีมงานภายในสโมสรการย้ายทีมนะฮะ เกี่ยวกับโครงสร้างทีมการปฏิบัติงานเกี่ยวกับทีมชุดใหญ่ของทีมเนี่ยก็จะได้รับการเปิดเผยแต่ต้องบอกว่ามันเป็นความลับนะเมื่อคุณมาดูข้อมูลแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันเป็นข้อมูลเบื้องหลังเป็นข้อมูลเกี่ยวกับความลับทั้งหมดของทางสโมสรเมื่อคุณรับทราบแล้วคุณต้องเก็บเป็นความลับด้วยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันแหละนะฮะคือถ้าเกิดแบบคุณได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดกลุ่มทุนไหนไม่ได้ไปต่อคุณก็ต้องเก็บเงียบๆไว้นะครับถ้าเกิดเอาไปเผยแพร่ต่อเนี่ยแน่นอนคุณโดนแน่นอนนะฮะมีอีกนะครับก็ว่ากันว่ากลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยดูที่จะจริงจังจริงๆนะครับจริงจังมากกว่ากลุ่มทุนอื่นๆตรงที่ว่าพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะมัดรวมทีเดียวเลยครับอย่างเช่นเรื่องของงบประมาณในการเทคโอเวอร์ 4,000 5,000 ล้านปอนด์ก็ว่ากันไปรวมไปถึงเขาต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสโมสรนะครับเขาต้องการรู้เกี่ยวกับโครงสร้างการปรับปรุงสนามฝึกซ้อมการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมไปถึงสนามการแข่งขันนะครับแล้วก็บริเวณรอบข้างสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหรือว่าในเมืองแมนเชสเตอร์ต่างๆเนี่ยเขาต้องการรับรู้ค่าใช้จ่ายเพื่อประเมินรายจ่ายทั้งหมดนะครับในครั้งเดียวไปเลยนะซึ่งอารมณ์ก็ประมาณว่าเมื่อคุณเนี่ยไปซื้อรถคันหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่าคุณอยากแต่งเนี่ยฝั่ง A ก็มองว่าซื้อก่อนคอยมาประเมินกันแต่งกันทีหลังก็ได้แต่ฝั่ง B ก็คือกลุ่มทุนของกาตาร์เนี่ยซื้อปุ๊บอยากแต่งเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่ามีเงินนะครับอยากแต่งมันจบทีเดียวนะฮะนั่นแหละคืออารมณ์ของฝั่งกาตาร์เขาต้องการแบบรับรู้รอบเดียวจัดไปโป๊ะเดียวจบจ่ายค่าซื้อรถจ่ายค่าซื้อสโมสรปุ๊บแต่งเดี๋ยวนั้นเลยปรับปรุงเดี๋ยวนั้นเลยก็อารมณ์คล้ายๆกันผมเอามาเปรียบเทียบกันเฉยๆนะฮะให้แบบเข้าใจแบบง่ายๆนะครับเชื่อกันว่าในช่วงสัปดาห์หน้าหรือว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะมีการนัดพูดคุยกันเพิ่มเติมแล้วแหละแล้วก็กลุ่มทุนแรกที่น่าจะมาเนี่ยก็คือกลุ่มทุนจากฝั่งกาตาร์นะครับในช่วงสัปดาห์หน้าแล้วก็จะมีกลุ่มทุนจากฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะเป็นรายต่อไปที่ เดินทางมานะครับมาพูดคุยกันนะฮะโดยการพูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการนำเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับฝั่งของกลุ่มทุนที่สนใจเนี่ยก็จะมีการนำเสนอตัวเองแหละนะฮะฝั่งแมนยูก็จะมีการสัมภาษณ์อะไรต่างๆว่าคุณสนใจนู่นนี่นั่นเพราะอะไรนะครับคุณสนใจมาเทคโอเวอร์แมนยูอย่างไรเช็คเรื่องของประวัติการเงินต่างๆข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับกลุ่มทุนนั้นๆนะครับให้มันถี่ถ้วนนะครับหลังจากนั้นเรนกรุ๊ปที่เป็นตัวกลางเนี่ยก็จะมีการยื่นโปรไฟล์หรือว่ายื่นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับผู้ที่สนใจซื้อแมนยูเนี่ยไปให้กับโทนเกลเซอร์ไว้พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ในกระบวนการนั่นแหละนะฮะพอสอบผ่านปุ๊บเกลเซอร์ก็จะมาแจ้งเรนกรุ๊ปเรนกรุ๊ปก็จะมีการดึงผู้ที่สอบผ่านเนี่ยหรือว่าผู้ที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับการขายเนี่ยนะฮะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการเข้ารอบถัดไปแล้วกันนะครับเป็นรอบที่3แล้วกันพูดกันแบบง่ายๆรอบที่2ก็คือมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็รอบที่3ก็คือคุณจะได้เข้าใกล้เรื่องของการเทคโอเวอร์มากกว่านี้นะครับสุดท้ายถ้าถามว่ามันมีโอกาสไหมที่เรื่องของข้อตกลงมันอาจจะมีการขยับเพิ่มขึ้นมันมีอยู่แล้วนะครับพอคุณก้าวไปขั้นที่3เนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันจบแล้วมันใกล้มากๆแล้วนะครับ 99% แต่สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีการบิดเรื่องของเกี่ยวกับมูลค่าเรื่องของเม็ดเงินนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็มันยังไม่จบนะฮะมันก็อีกพอสมควรอีกเล็กน้อยอ่ะผมว่าอย่างนั้นนะครับตอนนี้มันก็น่าจะครึ่งทางแล้วเพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยก็บอกว่ามันมีการเจรจายกระดับกันไปแล้วนะครับนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจจากสื่ออังกฤษที่มีการเล่นกันออกมานะครับเรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเดลิเมลเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูแล้วก็ chelsea เนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญาไดจิคามาดะนะครับกองกลางตัวเก่งของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมนะครับซึ่งคามาดะเนี่ยทำไปแล้ว37ประตูนะครับจากการลงเล่น164เกมกับการลงเล่นให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันนะครับแล้วก็สัญญาของเจ้าตัวเนี่ยกำลังที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งแมนยูแล้วก็ chelsea เนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่แต่ว่าต้องแย่งกับทีมที่เป็นตัวเต็งก็คือดอร์ทมุนด์ครับที่เหมือนกับว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงทางด้านวาจาแล้วนะครับมีการตกลงเบื้องต้นกับนักเตะไว้แล้วว่าผมสนใจนะฮะแต่แมนยูกับทาง chelsea ก็ยังมองว่าเมื่อมันยังแบบไม่มีการประกาศ official เนี่ยพวกเขาก็ยังสามารถปาดหน้าได้ยังสามารถหาช่องว่างในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ได้นะครับทั้ง2ทีมครับต้องการเปิดตลาดในฟุตบอลในเอเชียนั่นเองนะครับก็เลยมีการเล็งไปที่นักเตะรายนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผลงานดีนะกับแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซีซั่นนี้นะครับผลงานโดดเด่นจนมักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็เรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมุมมองแล้วก็บทวิเคราะห์ของโอเดนกาโลก็คือโอเดนกาโลเนี่ยเคยมาเล่นให้กับแมนยูนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นแฟนบอลแมนยูอยู่ละเขาก็เลยมีการแนะนำรุ่นน้องอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยว่าถ้าเกิดแบบเลือกได้เนี่ยหรือว่าโอซิมเฮนมาขอคำปรึกษาเนี่ยว่าในอนาคตเนี่ยผมเนี่ยควรย้ายไปอยู่ทีมไหนอิกาโลก็บอกว่าเป็นเขาเนี่ยเขาจะแนะนำให้โอซิมเฮนเนี่ยย้ายไปร่วมทีม Manchester United นะครับก็ ดูแล้วเนี่ยแมนยูน่าจะเป็นปลายทางที่เหมาะสมที่สุดแมนยูคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมุมมองของอิกาโลนะแล้วก็อยากให้รุ่นน้องเนี่ยย้ายไปแบบในทิศทางที่เขาเคยไปนะครับและให้เราเนี่ยคิดดูนะครับว่าเมื่อแมนยูเนี่ยมีทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็โอซิมเฮนเนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยน่าจะมีความอันตรายเพิ่มขึ้นนะแล้วก็แนวรับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะหลอนไปตามๆกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีทั้งความเร็วแล้วก็มีจังหวะการทำประตูที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่โอเดนกาโลก็มีการแนะนำรุ่นน้องนะฮะว่าให้ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้สำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออลันฮัตตันนะครับกูรูของช่อง BBC เนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของโอซิมเฮนกับแมนยูนะครับซึ่งฮัตตันเนี่ยเขาก็มองว่าแมนยูเนี่ยอาจจะต้องจ่ายถึงราวๆ100ล้านปอนด์นะในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเข้ามาร่วมทีมนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องดูราคาที่นาโปลีเนี่ยไปซื้อมาก่อนนะครับเนื่องจากว่านาโปลีเนี่ยซื้อมาแพงนะฮะแล้วก็ผลงานณปัจจุบันเนี่ยโอซิมเฮนเนี่ยร้อนแรงมากๆมันก็บวกเข้าไปอีกครับทำให้ราคาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะดีขึ้นไปในระดับ100ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูถ้าอยากได้ต้องจ่ายในราคานี้ที่น่าจะสมเหตุสมผลที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่พูดได้ว่าเป็น domino effect นะครับก็คือถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไปซื้อแฮร์รี่เคนนะครับแน่นอนครับว่าสเปอร์ก็ต้องหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนบางทีเนี่ยสเปอร์ก็อาจจะไปเอาโอซิมเฮนมาแทนแฮร์รี่เคนก็ได้มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เชื่อมต่อกันนะครับเพราะว่าตอนนี้โอซิมเฮนก็มีข่าวกับหลายๆทีมไม่ใช่เพียงแต่แมนยูทีมเดียวนะฮะก็ต้องย้ำมันก่อนนะครับสเปอร์ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของเฟรงกี้เดยองครับก็มีข้อมูลออกมาจากดีนโจนนะครับโดยนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะรายนี้ก็บอกว่าคือในมุมมองเขาเนี่ยข้อมูลที่เขาได้รับทราบมาเนี่ยก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการติดต่อตัวแทนของเฟรงกี้เดยองมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เดยองก็รับทราบว่าความสนใจของเอริกเทนฮากแล้วก็แมนยูเนี่ยยังคงหนักแน่นยังคงมีแบบต่อเนื่องไม่จางหายนะครับนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็แมนยูยังสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับยังแบบไม่แผ่วแล้วกันนะฮะในเรื่องของความสนใจนะครับนักเตะรับทราบดีนะครับแล้วก็เทนฮากได้มีการยับไปโดยตลอดนะฮะติดต่อไปโดยตลอดคือแบบแอบคุยตลอดอะว่าเฮ้ยคุณสนใจไหมเมื่อไหร่พร้อมที่จะเปลี่ยนใจสักทีนู่นนี่นั่นรวมไปถึงดาเมชเชตนะครับนักข่าวของสกายปอร์ตเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดเดยองย้ายมาเนี่ยแล้วก็มาจับคู่กับคาซิเมโร่เนี่ยโอ้โหนี่คือกองกลางในฝันของแฟนผีอย่างแน่นอนนะครับน่าจะเป็นกองกลางที่ลงตัวมากๆเลยนะฮะของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดเป็นความจริงนะครับเรื่องของแบ็คขวากันบ้างครับก็มี2กระแสเกี่ยวกับดาโลนะซึ่งโยงไปที่ดันเซลโดมฟริสด้วยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะก็มีรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับมีการระบุว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับหรือว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆที่อินเตอร์มิลานเนี่ยจะตอบรับค่าตัวที่น้อยกว่า50ล้านยูโรครับสำหรับในรายของดันเซลโดมฟิสที่เป็นเป้าหมายของ chelsea แล้วก็แมนยูนะครับทางฝั่งแมนยูเนี่ยอาจจะมีการใช้เรื่องของออปชั่นไหมนะครับก็คือว่ากันว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็สนใจดาโลอยู่พอดีบางทีอาจจะเอาโดมฟิสเนี่ยไป เปลี่ยนกับดาโลเลยหรือเปล่านะครับในช่วงซัมเมอร์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดแมนยูไม่อยากจ่ายเงินจำนวนเต็มนะฮะที่มากกว่า50ล้านยูโรให้กับอินเตอร์มิลานนะก็เอานักเตะเนี่ยมาสลับดีลกันดูนะฮะซึ่งดาโลเองก็สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมครับที่ให้ความสนใจดาโลเนี่ยก็มีกระแสข่าว gossip กันออกมาว่าเรอัล มาดริดก็ชื่นชอบเดียโกดาโลด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับหลังจากที่สัญญาของนักเตะรายนี้ไม่คืบหน้านะครับคือหลายๆทีมเฝ้าติดตามสถานการณ์ของดาโลครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปโดยตลอดว่าเมื่อนักเตะสัญญาไม่คืบหน้านักเตะสัญญาใกล้ที่จะหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีทีมที่แบบรอเข้ามาโน้มน้าวนักเตะให้ย้ายทีมแบบฟรีๆได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ